กำเนิดแม่น้ำชี สดุดีพระยาแลผู้กล้า ปางกู่เป็นสง่าล้ำค่าพระธาตุชัยภูมิ
สมบูรณ์ป่าเขาสรรพสัตว์เด่นชัดลายผ้าไหม
ดอกกระเจียวงามตรึงใจอารยธรรมไทยทวารวดี
สวัสดีค่ะ น้องใบบัวประธานชมรมค่ะ
น้องโบนัสประธานชมรมค่ะ น้องพัตเตอร์ผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจค่ะ
น้องแมตตี้เลขานุการชมรมค่ะ
พวกเราคือคณะกรรมการบริหารชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนบ้านกุดยมอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิรุ่นที่ 4 เป๊ะปังอลังเวอร์ ชมรมของเราน้อมนำพระราชปณิธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาแก้ไขปัญหายาเสพติดตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบัน 7 ปีมุ่งมั่นต่อยอดและพร้อมแล้วจะเป็นต้นแบบระดับเงิน มีแผนปฏิบัติการสามยุทธศาสตร์หลักระยะสั้น 1 ปีและระยะยาว 3 ปี โดยกำหนดกิจกรรม วัตถุประสงค์ เป้าหมาย ระยะเวลางบประมาณ และผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน
และมีโรดแมปสู่ระดับเพชรและยอดเพชรในปี 2587
ยึดมั่นในแนวคิดของโครงการที่ว่าเป็นหนึ่งในวัยรุ่นยาเสพติด
เป็นหนึ่งในวัยรุ่นยาเสพติด
ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 403 คนประกอบด้วยสามัญ 101 คน สมทบ 250 คน และจูเนียร์200และจูเนียร์ 92 คนขับเคลื่อนกันมาด้วยหลัก 3 ก
กอที่ 1 กกรรมการ กรรมการกรรมการเจ้าค่ะได้โปรดเมตตาเอ็นดูหนูหน่อย ชมรมหนูตัวน้อยๆชมรมหนูตัวน้อยๆเอ็นดูหนูหน่อยนะคะกรรมการ มีคณะกรรมการ30 คนจากการเลือกตั้งและแกนนำอาสาสมัคร 20 คนผ่านการอบรมทุกคน
แบ่งการทำงานเป็น 5 ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายจัดหาทุน ฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายเรียกร้องทุกข์และฝ่ายประเมินผล
ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่และระเบียบข้อบังคับของชมรม มีการประชุมประจำเดือนเดือนละ1ครั้งและมีวาระ2 ปี
และเมื่อวันมากค่ะ
และได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด นายอำเภอ สสชัยภูมิเขต 6 สาธารณสุขอำเภอ กำนันและเจ้าคณะตำบลเป็นที่ปรึกษาชมรม
กอที่ 2 กกองทุน มีระเบียบการเบิกจ่ายใช้2ใน 3 มีบัญชีเงินฝากของชมรมกับธนาคารธกสพร้อมจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่เป็นปัจจุบัน
มีเงินทุน 188,249 บาท โดยได้รับสนับสนุนจากจังหวัด 38,800 บาท และอำเภอ 30,000 บาท ปัจจุบันมียอดเงินคงเหลือ 62,000 บาท
กองทุนตำบล 25,000 บาท กองทุนหมู่บ้าน 10,000 บาท รองเจ้าคณะอำเภอ 20,000 บาท สสชัยภู เขต 6 20,000 บาท
ชาวบ้านสมทบ 13,549 บาท และจำหน่ายสินค้าชมรม 30,900 บาท โดย
จัดสรรงบประมาณ 60% สำหรับกิจกรรมสมาชิก และ 40% ร่วมกิจกรรมสำนักงานโครงการ To Be Number One
ส่งเสริมส่งเสริมเด็กนำผู้ใหญ่หนุนกอที่ 3 กอกิจกรรม
ในปี 2567 มีแผนดำเนินงาน 20 กิจกรรมเพื่อตอบสนอง 3 ยุทธศาสตร์ดังนี้
ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด 9 กิจกรรมได้แก่
1. To be number one for Life ชิงถ้วยพระราชทาน 2. To be Star Contest 3. To be number one Idol and Cover Dance 4. Healthy Day Say No 5. Social Media To be Hero
6. Bike for Change 7. Music and Sport Challenge 8. To Be Number One Camp 9. Smart Training Didactic
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การสร้างเสริมภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน ในศูนย์เพื่อนใจให้บริการ
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ไขปัญหาพัฒนา EQ
เปิดทุกวันพร้อม 10 กิจกรรมพัฒนาจิตใจได้แก่
1. My Strong เสริมพลังใจ 2. Friend Zone เพื่อนช่วยเพื่อน 3. Skill Up พัฒนาทักษะชีวิต 4. Talent Show โชว์พลังสร้างสรรค์
5. Chill Zone พื้นที่สร้างสุข 6. Art and Music Therapy ศิลปะดนตรีบำบัดใจ 7. Mindful Club ฝึกสติและสมาธิ 8. Life Coach โค้ชชีวิตวัยทีน 9. Positive Thinking พลังบวกสร้างสุข 10. Smart Heart หัวใจอัจฉริยะ
และช่วยเหลือสมาชิกในโครงการใครติดยายกมือขึ้นแบบครบวงจร ตั้งแต่คัดกรอง บำบัด ฟื้นฟู จนกลับสู่สังคมอย่างมีคุณค่า และที่สำคัญนี่เลยจ้า
ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
เครือข่ายน่ารักคึกคักเวลาลงเล่น เครือข่ายใจเย็นๆ เวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก
ดำเนินงานผ่านกิจกรรมชุมชนบัดดี้ด้วยนวัตกรรมกุดยมโมเดล
K Knowledge การถ่ายทอดความรู้ U Unity สร้างความสามัคคี
D Development พัฒนาศักยภาพสมาชิกและชมรม Y Young Leadership สร้างแกนนำรุ่นใหม่
O Organization Network เชื่อมโยงเครือข่ายทั่วประเทศ M Management บริหารจัดการอย่างเป็นระบบและยั่งยืน
จัดกิจกรรมร่วมกับชุมชนบ้านโนนเสาเอ้ ชมรมรักษามาตรฐานหลับเงินปีที่ 2 และในเครือข่ายจังหวัดชัยภูมิจำนวน 20 ครั้งได้แก่ ถ่ายทอดความรู้สร้างแกนนำรุ่นใหม่ดนตรีบำบัดและมหกรรมรวมพลเครือข่ายประจำปี
และเป็นวิทยากรในการจัดตั้งชมรมใหม่ 9 ชมรมได้แก่ บ้านบางเกลือ บ้านขามป้อม บ้านน้ำมาก บ้านสงเคราะห์พัฒนา
บ้านห้วยผักหนาม บ้านส่วนกลาง และบริษัทภูเขียวรุ่งเรืองขนส่ง ในอำเภอภูเขียวมี 2 ชมรมดังนี้ ชุมชนบ้านโนนข่า ชุมชนบ้านโอโล
โดยบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ เอกชน ประชาชน ร่วมเป็นที่ปรึกษาสนับสนุนงบประมาณและกิจกรรมต่างๆ
จนเกิดผลลัพธ์การดำเนินงานที่ชัดเจนดังนี้ 1. ดำเนินกิจกรรมตามแผนปฏิบัติงานครบทั้ง 20 กิจกรรม คิดเป็น 100%
2 สมาชิกเข้าร่วมกิจกรรมครบ 100%โดยมีความพึงพอใจในระดับดีมาก 96%
3 ชมรมเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องสมาชิกเพิ่มขึ้น 20.11%และพัฒนาแกนนำรุ่นใหม่ 20 คนต่อปี
4 สมาชิกใช้บริการศูนย์เพื่อนใจ 124 คน แบ่งเป็นกิจกรรมสร้างสุข 60 คน พัฒนา EQ 40 คน และให้คำปรึกษา 24 คน โดยมีความพึงพอใจระดับดีมาก 89%
5 สมาชิกเข้าบำบัดโครงการใครติดยายกมือขึ้น 5 คนติดตามดูแล 4 ครั้งต่อปี ไม่กลับไปเสพซ้ำ 100%และได้รับโอกาสมาเป็นแกนนำของชมรม
6 กิจกรรมที่โดดเด่น เช่น นวัตกรรมชุมชนบัดดี้กุดยมโมเดล ขยายเครือข่ายใหม่ได้กว่า 9 ชมรม
เกินต้านไปเลยค่ะ เลิศเลิศเลิศ 7 สมาชิกเป็นหนึ่งโดยพึ่งยาเสพติด 5 คนคิดเป็น 100% 8 ประธานชมรมรุ่นที่ 1 เข้าศึกษาต่อคณะแพทยศาสตร์มรส
รุ่นที่ 2 ประธานชนะเลิศ To be Idol LGBT+ รุ่นที่ 3 ประธานเข้าศึกษาต่อคณะครุศาสตร์ปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย
และดิฉันประธานชมรมรุ่นที่ 4 ได้รับรางวัลผู้ที่ปรึกษา YC ระดับเขต และได้รับเหรียญทองในงานถิ่นพ่อแดนออนซอนเพชรซอฟต์พาวเวอร์
9 ชุมชนบ้านกุดยมได้รับรางวัลหมู่บ้านสีขาว
10 โรงเรียนชุมชนบ้านกุดยมได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว
11 ชมรมเครือข่ายในอำเภอภูเขียวได้รับรางวัลระดับประเทศดังนี้ ชุมชนบ้านโนนเสาเอ เรือนจำคุมประพฤติ โรงเรียนเพชรวิทยาคารอำเภอภูเขียว และรวมถึงชมรมของเราอีกด้วยนะคะ
12 และในปีนี้เราภูมิใจมาก ๆ ที่ทำให้ชมรมใหม่ได้รับรางวัลดีเด่นระดับจังหวัด และเป็นตัวแทนประกวดระดับภาค ได้แก่ชุมชนบ้านสันสวนกลาง บ้านห้วยผักหนาม บ้านนาม่าง และบริษัทภูเขียวรุ่งเรืองขนส่ง
13 พี่เลี้ยงชมรมได้รับรางวัลบุคคล TO BE NUMBER ONE ดีเด่น จังหวัดชัยภูมิได้แก่ผอ.ละไมและคุณหมอณัฐพรรพสตกุดยม
14 อสมจันทิพย์ได้รับรางวัลอสมดีเด่น สาขาป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับเขตสุขภาพที่ 9
15 อำเภอภูเขียวนำรูปแบบกุดยมโมเดลมาใช้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนประถมศึกษา ชมรมของเราเป็นแหล่งเรียนรู้ 36 ชมรม อำเภอและจังหวัดมาศึกษาดูงานอีกด้วยนะคะ
ด้านความต่อเนื่องชมรมมีการปรับแผนปฏิบัติการและแบบกิจกรรมตามความต้องการของสมาชิกทุก 6 เดือน มีกิจกรรมโซเชียลมีเดีย To be Hero ผ่านช่องทาง YouTube Facebook Line TikTok Instagram มากกว่า 1,200 ครั้งต่อปี และมีผู้ติดตามมากกว่า 20,000 คน
พัฒนาแกนนำใหม่ 20 คนต่อปี และส่งสมาชิกเข้าร่วม TO BE NUMBER ONE Camp ระดับประเทศปีละ 2 คน
จัดเก็บตรวจสอบและพัฒนาระดับสมาชิกให้เป็นปัจจุบันทุกเดือน กรรมการชมรมมีการเปลี่ยนทุก 2 ปี
7 ปีแห่งความภาคภูมิใจสร้างเยาวชนต้นแบบพัฒนาชุมชนให้ปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด
ภูมิใจมาก ๆ เลยค่ะ ขอสนองพระปณิธานทูลกระหม่อม พวกเราพร้อมป้องกันและแก้ไข ลูกหลานกุดยมร้อยดวงใจ สร้างเยาวชนไทยเป็นคนดี TO BE NUMBER ONE เรารักทูลกระหม่อมทรงพระ slender ขอบคุณค่ะ